วันนี้นะราแล้วก็อยู่ในแบบ Tower Be a t กันนะฮะซึ่งก็ตามชื่อคลิปนะฮะแบบนี้เป็นแบบผู้สร้างเดียวกับแบบ e v a วนนั่นเองนะฮะซึ่งจะเรียกว่าเป็นแบบแจ้งเกิดของคนสร้าง e v a ว e ก็ไม่ผิดนักนะะเพราะแบบนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆเลยนะฮะในสมัยก่อนจนถึงตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยนิยมในฝั่งไทยสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเล่นกันนะ,ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาลองเล่นแบบนี้กันให้ดูกันนะ,ะแล้วก็มาเล่าถึงเบสิกว่าแบบนี้เน่นะะแค เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะคือสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นแบบนี้เนี่ยหนักพอสมควรแหละก็คุณจะสังเกตได้จากเออตัวที่ผมมีนะฮะคือผมมีแบบว่าถ้าเกิดคนที่เล่นแบบนี้จะรู้ว่าไอ้ตัวพวกนี้นะฮะที่ผมมีเนี่ยแบบว่าไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นแรกๆมีแน่นอนนะมันก็ต้องเล่นสักพักหนึ่งนะซึ่งก็ผมเคยเล่นเมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะซึ่งก็เล่นค่อนข้างเยอะเลยแหละแล้วก็เลิกเล่นไปนะเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำนะฮะ ก็แมปนี้นะฮะ UI มันจะคุค้นๆมากๆเลยถ้าเกิดคุณจะสังเกตได้จากออขวาล่างนะฮะคุณจะสังเกตเ,ออเงินกับ ไอ้ลังพึ่งได้นะฮะถ้าเกิดคุณเล่นอีเวดคุณจะรู้นะว่ามันมาจากไหนนะมันก็คือคนสร้างเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปเปลี่ยนสีแล้วก็ไปใส่แบบอีเวดแล้วก็พอยเนี่ยคือใช้รูปเดิมเลยซึ่งทั้ง2หน่วยเงินนี้มันก็มีหน้าที่แบบเดียวกับอีเวดเลยนะก็คือเงินนี่คือเอาไว้ซื้อว่าอุปกรณ์เสริมในอีเวดแต่ว่าในนี้นะฮะอเอาไว,ว้ซื้ะะอทาวเวอร์แล้วก็ลังพึ่งนะฮะเอาไว้ซื้อกสก,กินตามอีเวดเลย ซึ่งลังพึ่งก็จะได้จากการทำเควสประจำวันนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้แบบนี้มันจะเป็นชาเลนจ์นะก็คือเป็นชาเลนจ์พิเศษให้คนเล่นไปเล่นกันนะฮะแล้วก็จะลังพึ่งมาตามที่เห็นเลยนะฮะแล้วก็ x อกพยังเป็นดาวแบบเดียวกับอีเวนต์อยู่เลยนะแล้วก็ส่วนน้าลอบบี้นะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะก็จะอยู่ในฐออานทหารหรอหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะค่อนข้างจะใหญ่นะสำหรับลอบบี้เขาเนี่ยถ้าเกิดใครเครื่องไม่แรงมันก็จะค่อนข้างกระตกนะฮะ ผมเคยเอาเครื่องเก่ามาเล่นอะคือแบบกระตุกยับๆเลยนะล็อบบี้เขาเนี่ยผมจะใส่ตัวแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะก็โหลดเอานะครับผมจะเลือกใส่เป็นเอ,อ่อตัวเบสิกเลยละกันนะเพราะว่าเพราะผมจะได้นในโหมดง่ายนะฮะซึ่งโหมดง่ายเนี่ยไม่ต้องใช้ฟาร์มอะไรมากนะฮะก็ใช้ตัวปกติไปมันจะดีกว่านะคือฟาร์มแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกับ TDS นะฮะคือฟาร์มแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะคืนทุนค่อนข้างนานพอสมควรเลยแหละ ตัวที่ผมจะเอาไปก็ประมาณ3ตัวเลยลนนะะะแล้วกันนะก็คือคอสโบนะฮะแล้วก็เออตัวระเบิดนะฮะดิมูลิตอะไรสักอย่างนะค,ะคือแบบชื่อชื่อยาวอ่านไม่ออกนะ,ะแล้วก็สไนเปอร์นะ,ะอันนี้เป็นตัวว่าโคตรโหดสำหรับโหมดนอร์ม l นะฮะแล้วก็เป็นตัวกลางเกมที่ดีมากเลยซึ่งแบบนี้จะไม่ใช่การเข้าลิฟต์แล้วก็ไม่ใช่การนั่งเก้าอี้แบบ ATD หรือ TDS แต่จะเป็นการกด UI เพย์ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ เป็นการสร้างห้องนะแล้วก็เลือกด่านนะซึ่งด่านเนี่ยยิ่งด่านยากเงินจะได้เยอะด้วยนะก็ผมจะเลือกด่านอีซี่ไปก่อนละกันนะนะเพื่อเป็นตัวอย่างนะแล้วก็สามารถที่จะเชิญคนตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็จะคล้ายๆกับ ATD นะฮะก็คือจะสามารถตั้ง modify ได้ก็คือเป็นฟังก์ชันพิเศษนะฮะแบบว่าจะทําให้สตูยากขึ้นหรือว่ามีอะไรมากขึ้นประมาณนี้นะฮะยิ่งใส่ modify ยากเข้าไปเนี่ยมันก็จะยิ่งได้เงินตอนจบเกมเยอะขึ้นประมาณนี้นะ โอเคฮะเอาเป็นว่าไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะสรับแบบนี้ก็กดสตาร์ทไปนะฮะไปคนเดียวก็พอนะซึ่งยิ่งคนไปน้อยนะเราก็จะได้เงินต่อเวฟมากขึ้นเพราะว่ามันไม่หาเงินกันประมาณนี้ก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง เข้ามาสู่ด่านกันนะฮะก็อย่างแรกเลยให้เลือกโหมดนะมี normal hard แล้วก็ expert แนตะ่แน่นอนว่าเซตแค่นี้นะผมเลือกแค่ normal แน่นอนแล้วก็ u i ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะคือแบบเป็นญาติกับ a t d หรือไงก็ไม่รู้นะคือแบบีแ่ยบบประเภทนี้มันชอบแบบ u i โคตรใหญ่ว่าบางจอไปเลยนะโอเค normal ไปนะแล้วก็จะวาง crossbow กันแล้วกันนะอันนี้เป็นระยะนะฮะก็วางมานี่จะสังเกตได้จากหน้าตาอัปเกรดที่แปลกกว่า map แบบ tower defense ปกตินะคุณจะสังเกตได้ว่ามี มันจะมีอัปเกรดข้างบนกับข้างล่างก็คือตัวละครในแบบนี้นะคะสามารถอัปเกรดได้2สายนะสมมุติคอสโบเนี่ยถ้าเกิดเราอัปสายบนไปนะสายบนจะเป็นการเน้นตีสเปซนะฮะแล้วก็สายข้างล่างเนี่ยจะเป็นเน้นตีเดี่ยวประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเราอัพสายบนไปเยอะๆเ,เนี่ยสายล่างเนี่ยมันจะอัพได้แค่นิดเดียวนะฮะแล้วมันก็จะอัพต่อไม่ได้คือเราต้องเลือกสายใดสายหนึ่งให้ตัวละครตัวนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นข้างล่างเน้นตีไวยข้างบนจะเน้นดาเมจแรงโอเคผมจะอัพมาเลยนะนี่ฮะอันนี้ก็เป็นคอสโบสาย1น,นะก็คือเป็นสายตีสปเปซนั่เนเองนะจะสังเกตได้ว่าธนูเขาสามารถตรีสเปซแบบนี้ได้เลยนะซึ่งก็ค่อนข้างเก่งนะฮะสายล่างนะฮะก็คือจะตีติดพิษนะเน้นดาเมจแรงก็อัพมานะ แล้วก็อัพมานี่ฮะคือถ้าเกิดเราเน้นสายบนไปแล้วเนี่ยสายล่างเนี่ยคือจะอัพได้แค่ความสามารถพื้นฐานนะฮะความสามารถเออขั้นสูงจะไม่สามารถอัปเกรดได้นะซึ่งคนที่เล่นบลูนทีดีนะฮะก็จะค,คุ้นกับฟังก์ชันนี้นะมันคุ้นๆน,นะเหมือนเกมนะั้นแหละ โอเคตอนนี้เราอัพคอสโบตันแล้วนะก็คือเป็นสายบนนะฮะสี่ขั้นแล้วก็สายล่างสองขั้นนะที่เหลือก็อัพต่อไปได้แล้วต้องไปวางตัวใหม่นะมาเดี๋ยววางสไนเลยก็ข้าเว็บมานะฮะแล้วก็วางสไนลงไปก็สไนนะฮะจะมีอยู่สสายสายบนคือเน้นดาเมจแรงสายล่างเน้นตีไวผมจะเน้นสายบนแล้วกันนะก็เพิ่มดาเมจไปแล้วก็ออีคขั้นจะเพิ่มดาเมจอีกนะ ส่วนสายล่างนะฮะก็คืออัปเกรดขั้นหนึ่งนะฮะสามารถตีตัวบินได้คือแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราในโหมดฮาร์ดมันจะมีตัวบินมานะฮะซึ่งการอัพให้มันตีตัวบินได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสําคัญนะฮะซึ่งผมก็จะอัพมาเลยแล้วกันนะก็คือต่อจากตัวบินแล้วเนี่ยมันก็จะมีอัพไฟเลสนะฮะก็คือทําให้ยิงไวขึ้นนะฮะก็ซึ่งผมก็จะวางสไนเปอร์เพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดเราเน้นแต่ดาเมจเนี่ยตีสเปซไม่ได้มันก็จบนะ,ะโอเควางเพิ่มมานะ ซึ่งเกมค่อนข้างสั้นนะสำหรับโหมดนอร์ม l ก็คือมีแค่20เวฟเท่านั้นเองเกมก็จะจบแล้วนะแล้วก็แบบนี้มีเพลงด้วยนะซึ่งเพลงค่อนข้างเฉพาะเลยนะแต่ว่าผมไม่เปิดเพราะว่าเพลงมาติดลิขสิทธิ์แท้ทุกเพลงเลยนะฮะก็มีตัวบอส ประจำเวฟมานะฮะก็คือเป็นตัวโล่นะฮะเลือดร้อยหนึ่งก็แบบนี้สเกลค่อนข้างจะต่ำนะฮะก็คือบอสที่ใหญ่สุดในเกมนี้นะฮะก็คือโอเวอร์ลอยจากโหมดเอ็กเปิดนะมีเลือดเพียงแค่5้าแสนนะฮะซึ่งเกิดเทียบกับ TDS เนี่ยบอสที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือมีเลือดประมาณล้านห้านะฮะตัวเนืเคลีย ซึ่งแบบนี้นะฮะสไนัยสามารถวางที่พื้นแบบนี้ได้แล้วก็ตัวที่มันควรจะเป็นตัวยืนพื้นอย่างเดียวเนี่ยสามารถยืนบนภูเขาได้ก็คือจะไม่มีการแบ่งนะว่าตัวไหนยืนเขาตัวไหนยืนพื้นเราสามารถวางตรงไหนก็ได้เลยประมาณนี้นะตอนนี้นะฮะก็มีตัวซัมมอนมาแล้วก็เป็นเน c คร m a n เซอร์เวอร์ชันเท่าบีดนะฮะยิ้มแฉ่งเลยผมจะเอาสไนเปอร์สักประมาณ6ตัวก็พอนะที่เหลือก็เริ่มนนอัปเกรดสไนเปอร์ได้เลยนะก็วางเพิ่มมาอีก3เวฟก็จะจบเกมนะ แป๊บเดียวเองโอเคครับตอนนี้มีบอสมาแล้วนะบอสประจําเวฟก็คือไอ้ตัวนี้นะฮะเลือด600นะถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ฝั่งนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะนลนเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยโอเคผมว่าไม่ไหวขายเออคอสโบดีไหมนเนี่ยเพราะว่าขายคอสโบเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแล้วก็อัพมานะฮะไซเปอร์ตีแรงนะฮะดูดิดามเมจนะั้นละเจ็คือโคตรโคตรแรงเรียบร้อยตายผมต้องการไซเปอร์ตั้ประมาณ3-4ตัวเพื่อจะเพื่อทำการจัดการบอสนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตันหรอกมันเป็นแค่เสายดาเมจขั้นสามนะฮะไม่ใช่ตันบอยอีตัวหนึ่งก็เลือด800อแต่ว่าเดินช้ามากฮนะก็ตดนไซเปอร์สอยไปอย่างเมามันฮนะลาหัวคมๆเรียบร้อยตายโอ้มาแล้วบอสนะฮะตอนนี้เวีเป็นสีแดงนะบอสใหญ่มาผมปิดเสียงเพลงไว้ยากอีกรอบนะึ่งนะเพลงมันโคตรพอยนะแต่ว่าลิขสิทธินะโอเคฮะมาแล้วโวโว,โว,โวมาสเตอร์ใช่ไหมเนะี่ยผมอ่านชื่อไปถูกก็เลือดนีเพียงแค่สามพันนะแต่ว่าอย่าลืมนะว่า ไอ้ออ้ไอพวกเนี้ยมันเลือกแค่800ไอ้อนี่3,000นะถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็มาสตาร์ทมาแล้วนะฮะเรียบร้อยสไนส์สตาร์ทเกือบหมดแน่โอเคตอนนี้เหลือแค่บอสแล้วนะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าทดสับตัวของบอสก็เรียบร้อยฮะสไนส์ตีรวมมาหนึ่งตัวแล้วนะก็อัตราการตีเพียงแค่1.5นะฮะถือว่าค่อนข้างไวแหละยิงเอาเมามันนะฮะโอ้เรียบร้อยสตาร์ทกางโดงแบบนี้เลยก็ตายโปรมาสเตอร์แตกไปซะเรียบร้อยฮะตุย แล้วก็รอเกมมาประมวลผลนะฮะมันต้องใช้เวลาประมวลผลสักครู่หนึ่งกว่าจะจบเกมนะเรียบร้อยวิ c t อรี่ซึ่งช่วงนี้นะฮะทาวเวบีดนะฮะเขาก็จัดอีเวนต์วินเทอร์อยู่นะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นสักตานนะเพราะว่ามันน่าจะยากเกิดสำผมนะผมเลยก็เลยเออไม่ได้เล่นเลยนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากลองก็สามารถมาลองเล่นอีเวนต์ของแมปนี้กันได้น่าจะสนุกพอสมควรแหละโอเคะก็ไปมาเท่ากันสำหรับคลิปในวันนี้สำหรัแบแมปทาวเวอร์บีดนะฮะเป็นแมบปบแจ มาเล่นให้ดูกันนะซึ่งแบบนี้ก็คนสร้างเขาเหมือนจะกึ่งกึงทิ้งไปแล้วนะก็คือเขาเหลือทีมสร้างแบบนี้เนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งไปทำอ e ีเวนต์กันหมดแล้วนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับแบบนี้นะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนก็บ๊ายบายฮะ